สำบายดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับผมมาพี่น้องครับผมมาตามกันต่อนะครับผมเนาะกับแนวทางลาวพัฒนาได้พี่น้องเด้อแนวทางตำลาวของวันที่ 16 นะครับของวันพุธที่ 16 กรกฎาคม 2568 พี่น้องครับผมมาลุ้นตำไทยแล้วก็มาลุ้นตำลาวกันต่อเนาะพี่น้องเนาะเอาผู้ใดอยากได้แนวทางตำลาวของบ่าวพัศคนเดิม อยากเอาไปไว้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือว่าอยากเอาไปไว้เป็นแนวทางก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อลองเข้ามาติดตาม เอาไปไว้เป็นแนวทางกันได้นะครับผมถ้าผู้ใดชอบนะครับผมถ้าผู้ใดบ่ชอบก็บ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อ เอามาแล้วมื้อนี้นะครับผมเนาะรอบนี้ขอแก้ตัวเด้อพี่น้องเด้อรอบนี้ขอแก้ตัวนะครับผมเนาะวันที่16นะครับผมวันพุธนะครับผมเนาะมีเลขวินอยู่กับ890743พี่น้องครับผม6ตัว6ตัวคือเก้าพี่น้องครับผมเนาะเอาก่อนจะไปจับคู่กันพี่น้องมาเบิ่ง ของ รอบที่ผ่านมานะพี่น้องเนาะของวันจันทร์นะครับผมบ่เข้าได้อพี่น้องเด้อ วันจันทร์บ่เข้านะครับผมเนาะเลขที่ออก เอียงก็ เก้า เก้ายังพี่น้องผมลืมแล้ว นะพี่น้องเก้ายังครับ ผมลืมแล้วมันเก้ายังวะเดี๋ยวผมเบิ่งก่อน9130นะพี่น้องเนาะ91กับ130นะพี่น้องเนาะ นี่นะครับผมเนาะออกไปแล้ว91เลขล่างเด้อพี่น้องเด้อบนกัน130นะครับผมบ่มีจักโตพี่น้องนะครับ บ่มีจักโตเด้อพี่น้องเด้อกราบขอโทษขออภัยพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับผมเนาะ บ่เข้าก็คือบ่เข้าพี่น้องครับผมหลุดก็คือหลุดเด้อพี่น้องเด้อบ่มีการแก้ไขตัวเลขอะไรทั้งสิ้นนะครับผมเข้าก็ยอมรับว่าเข้านะครับผมบ่เข้าก็ยอมรับว่าบ่เข้าพี่น้องครับผมเนาะเอามาบาดนี้ตามต่อผู้ใดอยากตามต่อเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากตามก็ลองเบิ่งครับผมสำหรับในรอบนี้นะครับผมเนาะ เลขวิน6ตัวคือเก่าพี่น้องครับผมเลขวินอยู่6ตัวคือเก่าเด้อมี8มี9มี0มี7มี4มี3นะครับผมเนาะมาจับคู่กันนะครับผมรอบนี้ให้รูด8กับ9นะครับผมรูด8กับ9เด้อพี่น้อง รูด8กับ9นะครับผม ตัวเด่นคือ8นะครับ เด่น8รองเก้าเด้อตัวรูดเด้อพี่น้องเด้อจับคู่กันเอาโลดครับผมเนาะผู้ใดบ่มักนะผมก็ลองจับคู่เอาเองเด้อเอาเดี๋ยวผมจะลองจับคู่ให้นะครับผมว่ามันจะถือใจพี่น้องบ่นะครับผมเนาะเอาคู่แรกก็ เด่น7เด่น8นะครับผมเด่น8เด่น7เด่น9นะครับผมเนาะ ตัวเด่นกับ8กับ9นะครับผมเนาะ เด่น8นะครับผม80 80 83 87พี่น้อง เอาผู้เรียนมา8เด้อ นะครับผมเด่น8กับ80 83 87นะครับผม80 7บัดนี้7 70 73 74พี่น้องครับ70 73 74ได้อพี่น้องเด้อผู้ใดมาเก็ตจัดเจ็ดไปนะครับผมเนาะเอาเบิ่งไว้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อถ้าตรงใจถ้ามักค่อยเอาไปเป็นแนวทางกันนะครับผมไม่ได้บังคับใครเด้อพี่น้องเด้อ ตามได้ก็ตามผมบ่ตามก็บ่เป็นหยังนะครับผมเอามาให้เพื่อเป็นแนวทางกันนะครับผมเนาะเอาไปเบิ่ง เปรียบเทียบกับอาจารย์ ดังๆเลขดังๆเพิ่นนะครับผมถามมันตรงกันก็ เอาไปจัดกันได้นะครับผมเนาะ สูตรของผมก็ คือนี่แหละครับผมเขาก็คือเขารุดก็คือรุดนะครับผมเนาะ บ่มีการแม่นล้างออกแน่นอนนะครับผมเนาะยอมรับนะครับผมความเป็นจริงเด้อพี่น้องเด้อ เอานี่นะครับผมเนาะ80 83 87 70 73 74 90 93 97นะครับผม เดี๋ยวผมเอา3ตัวก่อนวันนี้เดี๋ยวผมจะมาวงกลมให้นะครับผมเนาะ 0 9 7นะครับผม0 8 9นะครับ0 8 7 8 8 0 8 9 7นะครับผม เอานี่เด้อตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมักก็ลองเบิ่งลองเอาไปเป็นแนวทางกันได้นะครับผมเนาะ มันมีอยู่3สูตรคือเก่านั่นแหละครับผมพี่น้องกับผม3สูตรคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเลขมันมีอยู่3สูตรคือเก่านั่นแหละ สูตรแรกก็ อยู่ตามนี้นะครับผมเนาะสูตรแรกมันก็ได้8 9 8 9พี่น้องครับผมสูตรแรกเด้อ สูตรที่2 8 9 7 0นะครับผมเนาะ แล้วก็สูตรที่3สูตรที่3มันได้สูตรได้แล้วเนาะผมก็เลยลืมละเดี๋ยวผมเบิ่งก่อนเด้อ ผมเบิ่งแป๊บหนึ่งนะครับผม8970มีแล้วครับผม8989มีแล้วบาดนี้ก็8990นะครับผมเนาะ8990 89 8990นะครับผมมันมีอยู่3สูตรนี่แหละนะครับผมมันตรงกันที่8กับ9นะครับผมพี่น้อง นะครับผมเนาะเอาผมให้เบิ่นเด้อเบิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่น88 99เอ้ย8899เด้อพี่น้องเด้อ8899นะครับ เด้อ8899เด้อตัวนี้เด้อ เอาเบิ่น เบิ่นนะครับ นี่3ตัวก็อยู่นี่นะครับผม3ตัว0 9 7 0 8 9 0 8 7 8 8 0 8 9 7นะครับผมเนาะ เอาผู้ใดมาการล่องเอาไปไว้เป็นแนวทางกันนะครับผม เอามาลุ้นตำไทยแล้วก็มาลุ้นตำลาวกันนะครับผมเนาะพี่น้องครับผม วงกลมได้บานนี่วงกลมเดี๋ยวผมวงกลมให้ 80 70 90 97 87นะครับ นี่หาตัว นะครับผมเนาะหาตัวนี้เด้อ หาตัวนี้แหละนะครับผมหาคู่ครับผม จับกันได้แล้วหาคู่นะครับผมบนอย่าลืม กันไว้ นะครับผมบ่เบิ่นกะหามแล้วงวดนี้มาแท้ๆเบิ่นนะครับบ่เบิ่นกะหามเด้อ นะครับผม 87 80 70 90 88 99นะครับ เอาผู้ใดมาก็ลองเบิ่งนะครับผม ลองเอาไปเป็นแนวทางได้พี่น้องเด้อพิจารณาเอานะครับผมเนาะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมทุกตัวเลขคือ แนวทางนะครับผม การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมันก็ มีใดมีเสียพี่น้องครับผมเนาะมักแนวไหนก็ว่ากันไปนะครับผมบ่มักกะผ่าน เด้อพี่น้องเด้อบ่มักกะผ่านนะครับผม ฝากติดตามนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบ มัก ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้กันนั่นนะครับผมนะตำลาวผมก็ลงโอ้ตำไทยผมก็ลงให้เลยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผมนะขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีนะครับผมเฮงรวยๆปังๆกันทุกคนนะครับผมเนาะสำหรับในคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะมื้อนี้มารอลุ้นกันนะครับผมพรุ่งนี้มารอลุ้นกันรัฐบาลไทยกับตำลาวเด้อพี่น้อง สองเวทีใหญ่ครับผมมื้อสองเวทีใหญ่นะครับ ว่าผู้ใดจะได้แชมป์กันเนาะพี่น้องเนาะเอาขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมเนาะ ในคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแฮงกันทุกคนครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม